ในครั้งที่สาม สมเด็จพระนเรศวรได้ยื่นคำขาดว่า หากพระราชมนูไม่ยกลงมา ก็จะให้ตัดหัวมันลงมาแทน พระราชมนูเมื่อได้ยินพระกระแสรับสั่งมาเช่นนั้น ก็ตกใจเร่งสั่งถอยทัพ แล้วทัพสมเด็จพระนเรศวรก็ได้ใช้กลศึกจนฝ่ายหงสาแตกพ่ายไปในที่สุด ต่อมาในครั้งที่สอง ในคราวที่อยุธยายกทัพไปตีเมืองละแวก พระราชมนูก็เป็นทัพหน้าทหารเอกอีกเช่นเคย บุกตะลุยตีหัวเมืองละแวกเข้าไป แต่ด้วยไม่ชำนาญในชัยภูมิ จึงได้เพลี่ยงพล้ำให้กับข้าศึก จนทัพหน้าพระราชมนูแตก สมเด็จพระนเรศวรทรงพระพิโรธมาก สั่งให้ตัดหัวแม่ทัพนายกอง รวมทั้งทหารเอกพระสหายคนสนิท แต่ทว่าในบางตำนานก็กลับเล่าว่า ก่อนยกทัพออกจากกรุงศรีอยุธยา พระราชมนูได้เข้าไปวางแผนการรบต่างๆ ต่อหน้าพระพักตร์ พระราชมนูท่านทราบดีว่า สมเด็จพระนเรศวรทรงเคียดแค้นพระยาละแวกมาก